เลขไมล์สี่หมื่นโลเท่านั้นนะคะ กับ Fortuner สีดำดุดันคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะคะ สองจุดสี่ ตัว V ขับ สอง ปี สิบแปด ไมล์น้อยจัดๆราคาอยู่ที่ rate ประมาณ แปดแสน กว่าๆนะคะ ใครสนใจหรือหารุ่นนี้ชมนี้ใช้งานอยู่นะคะ ดูคลิปนี้ให้จบแล้วรีบตัดสินใจโทรหาแนนจองล็อกรถให้ทันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้แนนก็มีรถเจ็ดที่นั่งราคาดีมาแนะนำกันอีกหนึ่งแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะแรกเข้าเลยนะคะสดๆร้อนยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ชง ยังไม่ได้สปา ยังไม่ได้ล้างเลยนะคะ มาแบบสดๆร้อนรีบถ่ายอัปเดตให้ดูก่อนใครนะคะสำหรับ Fortuner คันนี้นะคะ มาพร้อมกับสีดำสวยดำดุดันแน่นอนนะคะ ได้ปี สิบแปด ไปกับรุ่น สองจุดสี่ ตัว V ขับ สอง นะคะ คันนี้ราคาแค่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองที่สำคัญไมล์น้อยด้วยนะคะ ไมล์เพียง สี่หมื่น กว่าโลนะคะ สี่หมื่น เท่าไหร่เดี๋ยวแนนพาไปดูที่หน้าปัดเรือนไมล์นะคะ ใครที่หารถ เจ็ด ที่นั่ง พี พี วี ใช้งานอยู่นะคะ มาจัดไปเลยคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนที่สำคัญเครดิตดีบอร์ดดีฟรีดาวจัดเต็มได้นะคะ ยอดจัดของที่ร้านเราที่บริษัทเรานะคะ อัพยอดได้เยอะนะคะ ไม่ว่าจะมาด้วยอาชีพไหนจัดได้แน่นอนนะคะพี่ๆแล้วก็เรื่องแบบรถเจ็ดที่นั่งหรือว่ารถราคาสูงนะคะ ยอดจัดเยอะๆ มาจบกับแนนรับประกันว่าทำจบรับรถขับกลับบ้านได้แน่นอนเนาะสำหรับรายละเอียดตัวรถเป็นไงเดี๋ยวแนนพาดูกันนะคะสำหรับตัวเลนไฟหน้าได้เป็นแบบ Bi Beam แอล อี ดี นะคะ เป็นไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์สวยกริบเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะโคมไฟสวยๆ ไม่มีช้ำ ไฟตัดหมอกสองคู่หน้ามีมาให้ครบนะคะ กระจังหน้าโครเมียมสวยๆนะคะ ไม่มีช้ำเลยช่องลมไม่มีแตกไม่มีหักนะคะ โลโก้โตโยต้ามาเด่นชัดสำหรับตัวป้ายทะเบียนได้เลขนี้ไปเลยนะคะ สี่แปดเจ็ดหนึ่ง กรุงเทพมหานครนะคะ คุ้มมากๆเหลี่ยมสันฝากระโปรงคมกริบแบบนี้เลยนะคะ เนื้อสีผิวพรรณด้านหน้า สวยเรียบเนียนกริบกริบนะคะ นี่รอยลักยิ้มขนมงขนแมวหรือว่ารอยสะเก็ดหินคือไม่มีนะคะ มางานเนี้ยบสุดๆนะคะสำหรับคันนี้คุ้มแน่นอน รอยต่อกันชนหน้าแนบชิดสนิทกันแบบนี้ไม่มีดุ้งไม่มีอาเลยนะคะ กับตัวแม็ก two-tone ตัดเงานะคะ สภาพสวยๆนะคะจี๊ดจ๊าดมากๆนะคะ ใครสนใจจัดไปเลยคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆนะคะ ตัวแม็กสวยนะคะ ไม่มีรอยถลอกรอยขูดรอยรูดรอยเบียดฟุตบาทไม่มีนะคะสำหรับตัวยางมาพร้อมกับยางปี ยี่สิบสอง ดอกยางคือเหลือมากๆนะรถคันนี้ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างน้อยกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญซุ้มล้อมาแบบกริปเลยนะคะ กริปมากๆ เบ้าชงเบ้าโช้คดูได้เลยนะคะแต้มสีโรงงานมาชัดทุกจุดแล้วก็ช่วงลงช่วงล่างนะคะคราบสนงสนิมคือไม่มีให้เห็นนะคะ คุ้มค่ามากๆ ราคาดีด้วยนะคะ แล้วก็เหลี่ยมมุมตัวรถนะคะ ดูได้เลย รถสวยรอยรากิมไม่มีนะคะ สีเนียนไปยันด้านหลังเลยมาในข้างมาแน่นๆ สวยๆ แบบนี้นะคะ รอยขูดรอยรูดใดๆ ไม่มีเนาะ กระจกมองข้างสีดำฉ่ำๆ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อย ไฟเลี้ยวปลายกระจกมีให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับประตูมือเปิดจะเป็นแบบโครเมียมเต็มใบนะ มาพร้อมกับระบบ smart keyless เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวพาดูภายในกัน นี่อย่างว้าวเลยนะคะ สำหรับภายในนะคะก็จะได้ในส่วนตัวเบาะหนังปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะเบาะก็จะเป็นสีน้ำตาลโทนช็อกโกแลตแบบนี้นะคะสวยตึงไม่มีช้ำไม่มีย่นนะคะตรงนี้ก็สภาพแรกเข้าเนาะเดี๋ยวเราอ่าถึงเบาะเขาจะมาสวยอยู่แล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวพี่ช่างเขาจะถอดเบาะออกไปสปาให้รอบหนึ่งรับประกันว่าแจ่มกว่านี้แน่นอนนะคะสำหรับพวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction นะคะมาพร้อมกับอ่าระบบ cruise control มีไหมอ่า cruise control ไม่มีนะคะก็คือมาพร้อมกับระบบอ่ามาพร้อมกับ paddle shift เรียบร้อยนะคะสภาพพวงมาลัยสวยงามนะสวยงามมากๆนี่ไม่มีช้ำเลยนะคะแล้วก็ระบบ push start นะคะเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลยเดี๋ยวแนนพาโชว์เลขไมล์กันนะคะหน้าตาของกุญแจหน้าตาแบบนี้เลยสวยกริบนะคะอ่ะสตาร์ทโชว์เลขไมล์กันเลย นี่นะคะเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะหน้าปัดเรือนไมล์สีสันสวยสดงดงามนะคะแล้วก็เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สี่หมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นถือว่าน้อยมากๆนะคะแล้วก็คอนโซลหน้ามากริบแบบที่เห็นเลยนะคะนี่ กริบกริบนะคู่บงคู่บล็อกคือมีมาให้ครบนะแล้วก็อ่าตรงหน้าจอนะคะมีมาให้ของแท้โตต้านะคะเดิมๆโรงงานติดตั้งมากับตัวรถตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับระบบ Navigator ทางนำเตอร์อ่า Navigator อ่า Navigator นำทางเรียบร้อยนะคะหน้าจอสวยเป็นแบบระบบสัมผัสนะคะแล้วก็ในส่วนตัวกล้องมองหลังมีมาครบเลยกล้องสวยชัดแจ๋วอย่างแน่นอนนะคะนี่สวยมากอันนี้ก็คือตัวตัวอ่าน เอส ดี card เนาะตรงนี้มันจะเสียบอยู่ตรงนี้นะแต่ว่าอ่าตอนนี้เรายังไม่ได้เสียบให้นะตัว เอส ดี card จะอยู่กับที่แผนกจัดซื้อนะคะก็คือลูกค้าจะได้รับ ได้รับติดตั้งกับตัวรถไปในวันที่รับรถนะคะสาเหตุที่ถอดออกเพราะอะไรนะคะหนึ่งเลยอ่าเวลารถเข้ามานะคะเราก็จะมีการการรื้อสปาเนาะบางทีมันอาจจะป้องกันการสูญหายใดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยถอดออกไว้เก็บไว้กับฝ่ายจัดซื้อแล้วค่อยไปเบิกเอาวันที่ลูกค้ามารับรถนะคะก็เท่ากับว่าได้ไปครบแน่นอนไม่ต้องห่วงนะคะเช็คข้อมูลเรียบร้อยแล้วมีครบทุกอย่างนะคะแล้วก็ในส่วนของตัว อ่าตัวแอร์นะจะได้ในส่วนของตัวแอร์ปรับออโต้เรียบร้อยหน้าจอดิจิตอลแบบนี้นะคะสภาพสวยๆ clean ๆนะใช้งานเล่นงานได้ปกตินะคะกดออโต้ run อุณหภูมิให้อัตโนมัติเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวคอนโซลเกียร์นะคะก็จะมาเป็นลายนะคะลายไม้แบบนี้สวยสดงดงามนะคะไม่มีช้ำหัวเกียร์ไม่มีรอยถลอกนะคะตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะสามารถปรับเปลี่ยนเล่นเกียร์ได้นะคะใครชอบเล่นเกียร์คันนี้จัดไปเลยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะแล้วก็เลือกขับโหมดได้เป็น Eco Mode Power Mode ได้หมดเลยนะคะภายในสวยกริบเรียบเนียนนะคะดูฝ้าเพดานเนียนๆกริบๆไม่มีช้ำนะคะระบบไฟยิ่งไม่ต้องห่วงเลยนะคะพี่ๆติดครบหมดนะคะใช้งานได้ปกติเลยที่บังแดดมีไฟส่องสว่างมาด้วยนะคะกับกระจกแต่งหน้ามีมาครบเลยนะคะมีมาให้ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนะคะเปิดปุ๊บติดปั๊บปิดปั๊บดับปุ๊บแบบนี้เลยแล้วที่สำคัญนะคะตัวแอร์นี่คือแรงมากนะแอร์เย็นเพลงเพราะอย่างแน่นอนนะรถมาสวยเดิมไม่มีช้ำนะคะปีสิบแปดเลขไมล์แค่ สี่หมื่น โลถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสุดราคาก็ดีนะคะ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ที่เห็นนี้คือเป็นสภาพแรกเข้านะคะมาสดๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่กริบมากๆแล้วก็ในส่วนของตัวอ่ะ กระจกทุกบานนะคะเขาก็จะมีระบบกันหนีบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแนนลองเล่นให้ดูเนาะอ่ะเดี๋ยวลองเปิดกระจกเล่นพาเล่นดูนะคะ อันนี้ก็คือให้ดูเลยแนนถือกล้องมือหนึ่งนะ ในรถไม่มีใครอยู่นะ มีแนนอยู่แค่คนเดียว ถือกล้องมือซ้ายนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอามือขวานี้ก็คือแขนด้านขวาก็คือทำให้ดูว่าระบบการหนีบใช้งานได้ปกตินะคะอ่ะมาเริ่มกันนะคะพี่ๆทดลองทดสอบให้ดูเลยเนาะเดี๋ยวแนนจะดันกระจกขึ้นนะ แล้วก็เอาเอาแขนมาดันไว้อย่างนี้เนาะอ่ะมาเริ่มเลย ฟึบ นี่นะคะ ระบบการหนีบใช้ได้จริงนะคะ ใช้ได้จริง ๆนะคะ ตัวนี้ก็จากการหนีบทั้งหมด สี่ บานด้วยกันรวมถึงด้านหลังด้วยนะคะ ด้านหลังคือประตูท้ายก็กันหนีบครบหมดเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของตัว อื่นๆบ้างนะคะ พาดูโครงสร้างกันดีกว่าเนาะนี่ รถนะคะแรกเข้าเนาะโครงสร้างมาแบบเดิมแน่นอนดู หัวน็อตนะคะสวยเนียนสวยคลีน รอยขยับรอยเขยื้อนรอยแกะรอยไขใดๆ คือไม่มีนะ สภาพแบบกริปสุดๆนะคะ กริปจัดเลยเนาะคันนี้คุ้มมากๆเนาะสำหรับด้านหลังมาดูกัน เบาะแถวที่สองนะ สวยตึงเปรี้ยนะคะ รอยคนนั่งนี่แทบจะไม่มีเลยนะคะ มาสวยมากๆ แล้วก็คันนี้ก็คือมีรูเสียบชาร์จเหมือนปลั๊กบ้านมาด้วยนะคะ นี่อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ที่ปิดมีคันนี้ก็จะได้ในส่วนของตัวอ่ากำลังไฟนะหนึ่งร้อยวัตต์นะคะสองร้อยยี่สิบโวลต์นะคะ นี่เปิดปุ๊บใช้งานเสียบปลั๊กได้ปกตินะคะ แล้วก็ใครที่แบบว่า ชอบทำงานแบบ work from home เนาะหรือว่าแบบงานเยอะใดๆอย่างเงี้ยต้องเปิดโน้ตบุ๊กต้องมีการชงการชาร์จเวลาไปทงไปเที่ยวนะคะ อาจจะไม่ค่อยสะดวกก็คือทำงานในรถได้เหมือนกันนะคะแบตหมดก็เสียบชาร์จได้ หรือว่าใครจะพกสายชาร์จโทรศัพท์มาก็ไม่มีสาย ยู เอส บี ก็เสียบปลั๊กตรงนี้ได้เหมือนกันนะ สะดวกสบายอย่างแน่นอนนะคะสำหรับตัวล็อกเด็กก็มีมาให้ด้วยนะคะนี่คุ้มเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะ ที่ใช้งานได้ในประสงค์เลยนะคะ ขับขี่ในเมืองคล่องตัวต่างจังหวัดได้ก็ได้สบายๆแน่นอนนะคะสำหรับสปอยเลอร์ท้ายมีมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็เลนไฟท้ายนะคะเป็นแบบ light guiding ไม่มีช้ำนะคะ รอยแตกแรงงานใดๆไม่มีโลโก้ท้ายมีมาครบหมดเลยนะนี่ Fortuner เต็มใบนะคะ ไม่มีช้ำแล้วก็อ่ะแวะดูช่วงล่างดีกว่านะคะแวะดูช่วงล่างเลย เห็นไหมรถสภาพรถสภาพแรกเข้านะคะ มากริบเลยนะ ช่วงล่างสวยและ clean และเนียนมากๆคราบสนงสนิมใดๆไม่มียางอะไหล่คือมีมาให้ครบนะคะ แล้วก็มาดูกัน ด้านท้ายนะคะ เปิดด้วยไฟฟ้าเสียงเอียดเสียงอาร์ตไม่มีนะคะ เสียงเอียดเสียงอาร์ตไม่มีคุ้มมากๆ แล้วก็อ่าในส่วนตัวเบาะแถวที่สามไม่ใช้แยกพับเก็บได้เนี่ยพับพับแขวนไปเลยนะคะ แยกพับเก็บได้เป็น ห้าสิบ กับ ห้าสิบ แล้วก็ด้านหลังเวลาเอาเบาะลงมาให้คนนั่งก็จะเหลือพื้นที่ในการใช้สอยเก็บสิ่งของสัมภาระได้อีกระดับหนึ่งเลยนะคะ ส่วนเบาะแถวที่สองนะคะ ก็จะแยกพับเก็บได้เป็น หกสิบ กับ สี่ สิบ เนาะแล้วก็ดูสภาพตัวเบาะแถวที่สาม กริปทุกเบาะนะคะบอกเลยว่ากริปทุกเบาะสภาพแรกเข้านะยังไม่ได้ถอดไปสปาเลยกริปจริงๆแล้วก็ในส่วนของตัวแอร์ได้ทั้งหมดสามแถวเรียบร้อยรับประกันนะคะความเย็นเจี๊ยบเย็นฉ่ำรอบคันอย่างแน่นอนนะคะโครงสร้างมาเดิมนะคะโครงสร้างมาเดิมหัวน็อตสวยเนียนสวยคลีนไม่มีรอยขยับไม่มีรอยเขยื้อนใดๆทั้งสิ้นนะคะ นี่คุ้มสุดเลยนะคะอุปกรณ์ติดรถมีมาให้ครบนี่แน่นอนนะคะถุงเครื่องมือประแจแม่แรงยางอะไหล่อยู่ด้านล่างเนาะเมื่อกี้ที่ถ่ายให้ดูนะคะคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆเลยลองไหมระบบกันหนีบด้านหลังเดี๋ยวทำให้ดูนะคะเดี๋ยวทำให้ดูแต่ว่าทำคนเดียวจะได้หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันนะคะ เดี๋ยวแนนจะกดแล้วแนนก็จะไปนั่งตรงนี้นะคะดูว่าระบบกันหนีบใช้ได้จริงไหม เผื่อแบบซื้อไปนะคะที่บ้านมีเด็กเล็กอะไรอย่างเงี้ยอยู่นะคะเผื่อเขากดเล่นก็ ก็มั่นใจได้เลยเนาะอ่ะ นี่นะคะเวลาเจอของสิ่งกระแทกก็คือมันจะดันขึ้นให้อัตโนมัตินะคะแต่ว่ามันจะไม่หนีบนะคะก็คือปึ๊บแล้วก็กดขึ้นอีกทีนี่นี่เป็นไงคุ้มมากดูสต็อกรถเราแน่นมากนะคะ นี่จัดไปเลยนะพี่ๆ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองกับ Fortuner คันนี้ปี สิบแปด เลขไมล์ก็น้อยนะสภาพตัวดีตัวรถคือมาสวยกริปงานคลีนเลยเนาะอันนี้ลงทุนทำให้ดูเลยนะคะระบบกันหนีบใช้ได้จริงหายห่วงได้แน่นอนเดี๋ยวแนนปีนหลังคาให้ดูมา นี่สำหรับตัวหลังคานะมาสวยงานเนียบนะคะไม่มีช้ำเลย กริบกริบอย่างแน่นอนแล้วก็เปิดด้าน เปิดด้านนี้ให้ดูด้วยนะคะสภาพตัวเบาะมาสวยภายในกว้างขวางขึ้นลงสะดวกลุกนั่งสบายได้อย่างแน่นอนแผงคอนโซลประตูไม่มีช้ำนะคะเดี๋ยวแวะดูโครงสร้างฝั่งนี้ด้วยนะคะโครงสร้างฝั่งนี้เป็นยังไงเบาะหนังปรับไฟฟ้าสองคู่หน้าเรียบร้อยนะคะตัวเบาะสวยตึงไม่มีช้ำ ภายในสวยเรียบเนียนนะคะคลีนคลีนแบบนี้โครงสร้างมาเดิมหัวน็อตไม่มีกระดิกไม่มีกระเยื่อนนะคะสภาพกริบกริบกันเลยแล้วก็ที่สำคัญนะคะประตูมือเปิดคันนี้นะเป็นแบบ keyless สองฝั่งซ้ายขวาเลยกดปุ่มตรงนี้นะคะปลดรถล็อกได้ทันทีเลยนะคะไม่ต้องหากุญแจให้ยุ่งยากนะคะสะดวกสบายในการขับขี่ขึ้นลงแน่นอนเนาะอ่ะต่อไปเดี๋ยวแนนพาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องนะสภาพห้องเครื่องรถแรกเข้ากันค่ะ มาดูรถนะสภาพห้องเครื่องรถแรกเข้ากันนี่เป็นไงสวยกริบนะคะสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องเดิมเกียร์เดิมนะคะได้เครื่อง จี ดี ไปแรงบิดสูงในรอบต่ำนะคะคันนี้ระบบสี่สูบเชื้อเพลิงดีเซลนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าอัตราการเร่งดีแน่นอนนะคะเดี๋ยวไล่ให้ดูกันแผงจิ้งหรีดเป็นไงสภาพสวยสดงดงามนะคะไม่มีหลุดไม่มีช้ำแล้วก็หัวกะโหลกซุ้มล้อไม่มีการเคาะตัดต่อทำสีมาอย่างแน่นอนชุดท่อระบบสายไฟอยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นนะคะไม่มีรอยหนูแทะหนูกัดนะคะหลุดรั่วไม่มีแต้มสีโรงงานมาชัดนะคะแบตเตอรี่นะคะแบตเตอรี่ลูกใหญ่ไฟเต็มนะคะแบตเตอรี่ลูกใหญ่ไฟเต็มฐานยึดแบตเตอรี่ สวยเนียน clean clean ไม่มีช้ำนะคะ แล้วก็คานมาเดิมเลยดูนะคะ นี่ แผ่นเพจเลขเครื่องเลขถังชัดเจนแน่นอนนะคะ ตรงเล่มตรงปกปี สิบแปด ตรงปกนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวสติกเกอร์มอกมีมาครบนะคะ คานมาเดิมมาแท้นะ คานเดิมคานแท้ดูกันให้ชัดเลยนะคะ ตัว L นะคะ ตัว L ชัดๆ อักษรชี้ขึ้น แล้วก็ตัว R ด้านฝั่งนี้นะคะ คานมาสวยมาเดิม ตรงๆเดาๆแบบนี้ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักกับสีตัดต่อหรือว่าเปลี่ยนเครื่องมาอย่างแน่นอนนะคะสำหรับตัวเครื่องก็มาสวยแห้งๆซิงๆนะคะ ไม่เคยแกะ ไม่เคยยก ไม่เคยดัดแปลงนะคะ มาแบบเดิมๆ สเปคเดิมโรงงานเลยนะคะ หัวกระโหลกซุ้มล้อฝั่งนี้เดิมๆ ไม่มีการเคาะตัดต่อทำสีนะคะ ฝากระโปรงมาแบบเดิมๆโรงงานนะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับ ไม่มีรอยเขยื้อนนะคะ งานดีสุดๆนะคะ แล้วก็ตาปั๊มโตต้าชัดเจนนะ แผ่นกันความร้อนคันนี้มีมาให้ครบเลย สภาพแบบแจ่มๆนะพี่ใช้งานต่อได้เลยยาวๆ เมคอาร์ตกลมๆ ชัดๆ สติกเกอร์มีมาครบทุกจุดนะคะ แล้วก็อาหัวน็อตฝั่งนี้สวยกริบเนียน clean ไม่มีรอยขยับ ไม่มีรอยเขยื้อนนะคะ สติกเกอร์มีมาครบทุกจุด จังหวะนี้ต้องจัดด่วนๆเลยนะคะพี่ๆ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทได้ Fortuner เลขไมล์สี่หมื่นเองนะคะ กับคันนี้ปี สิบแปด เครื่อง สองจุดสี่ ตัว V นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดนะคะ ใครที่สนใจซื้อสดก็ได้ มีเล่มพร้อมโอน หรือว่าจะจัดไฟแนนซ์ก็ดีทางเรามีสถาบันการเงินรองรับทุกๆแบงค์นะคะ ต่างจังหวัดซื้อได้เหมือนกัน เรามีพี่ไฟแนนซ์ส่งวิ่งเซ็นถึงกันหน้าบ้านทั่วไทย ล่าสุดนะคะ เพิ่งเพิ่งจัดไปเลยของแนนนะคะ ล่าสุดเลย ลูกค้านะคะ ดู Fortuner ตัวสีขาวหลังคาดำนะคะ ยื่นจัดใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวอนุมัติภายใน สามสิบ นาที แล้วที่สำคัญคันนั้นยอดจัดล้านกว่านะคะ บอกเลยว่าจบแน่นอนนะคะ ใครหารถเจ็ดที่นั่งนะคะ ไม่ว่าจะไปยื่นที่ไหนไม่สำเร็จหรือว่ากลัวว่าจะยื่นไม่ผ่านมาปรึกษาแนนก่อนได้นะคะ ยินดีทำให้ลูกค้าจบได้แน่นอนนะคะ แต่เงื่อนไขเลย ลูกค้าต้องบอกข้อมูลแนนทุกอย่างให้ชัดเจนนะคะ ห้ามปิดบังใดๆทั้งสิ้นนะคะ จะได้อาสกรีนเคสแล้วก็หาไฟแนนซ์ลงให้ได้นะคะ เพราะว่าแต่ละแบงก์เงื่อนไขไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็แต่ละอาชีพรายได้ของลูกค้าก็เงื่อนไขไม่เหมือนกัน ภาระลูกค้าก็ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นแจ้งข้อมูลให้ชัดเจนนะคะ จะได้ทำงานง่ายๆ แล้วก็ยื่นทีเดียวจบนะคะ เครดิตลูกค้าก็จะได้ไม่ช้ำด้วยนะ อันนี้ก็คือเป็นข้อแนะนำนะคะ ก็ถ้าเกิดสนใจยังไงรีบติดต่อกันเข้ามานะคะ ก่อนที่จะติดจองนะคะ รับประกันว่าราคานี้สภาพนี้เลขไมล์เท่านี้อยู่ได้ไม่นานแน่นอนนะคะ confirm ได้เลยไม่ไม่เชื่อนะคะ หลังจากเห็นคลิปนี้ไปประมาณหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์โทรมาถามได้เลยนะ ใครไม่เชื่อเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดใครสนใจจริงๆนะ อยากยื่นจัดจริงๆ อยากได้คันนี้จริงๆนะคะ เลขไมล์น้อยแบบนี้รีบโทรมานะคะ ก่อนที่ตัวรถจะไปก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้ามีตรงไหนผิดพลาดประการใดไป อย่างเช่นแนนแจ้งข้อมูลตรงไหนไม่ครบไม่ชัดเจนตรงนี้ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ ถ้า คลิปนี้เสียงไม่สดไม่ชัดเจนขออภัยด้วยนะคะ พอดีเปลี่ยนกล้องใหม่เนาะแล้วก็ที่สำคัญใครอยากดูจุดไหน ตรงไหนใดๆ ซอกไหนเพิ่มเติม แจ้งมาได้ยินดีถ่ายเพิ่มเติมให้นะคะ แล้วก็ฝากพี่ๆทุกท่านไปด้วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปรีวิวรถสวยๆ แบบนี้ให้ดูอีกยาวๆนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลย อย่าลืมกด Subscribe ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถสวยในคลิปถัดไปเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ใครสนใจ Fortuner เลขไมล์สี่หมื่นคันนี้นะคะ ติดต่อหาแนนด่วนๆเลยที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สอง แปด สี่ หนึ่ง หก สี่ ศูนย์ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ